ใช่ อันนี้คือกันกับเราไป เป็นแต่ร้านเราเคยเจอกัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee เดินไปกับพิณณี่วันนี้พามาต่างถิ่นไกลสักนิดนึง ไกลจากนนทบุรีสักนิดนึง วันนี้พามาที่ อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ว้าว ขอมีงานเดี๋ยวก่อนนะ นี่ลองกอง25 บาท สวยด้วยนะ พินพามางานช้อปเพลินเดินชิมอาหารอร่อยอำเภอบ้านลาดจ้า งานมี 25 ตุลาถึง 3 พฤศจิกา ใครอยู่เพชรบุรีมาได้ นี่ เดินมาตรงนี้เจอบ้านลม คือก็งงอยู่นะ จริงๆแล้วงานแฟร์แต่ละที่อ่ะก็คือจะมีความคล้ายคลึงกันนั่นแหละค่ะ
เค้กออนไลน์
ฮะแต่ร้านนี้ไม่เคยเห็นเอาสิ
เค้กออนไลน์
ถ้าแถวนนทบุรีแถวอยุธยาปทุมธานีที่เราไปประจำอ่ะเราไม่เห็นเค้กออนไลน์เราไม่เคยเห็นเนาะโอ้ เอาสิ
นี้สิครับฝั่งนี้
โอเคได้ <laughs> เพราะว่าเอานี้เรามาต่างถิ่นเรามาบ้านลาดเพชรบุรีบางทีเราจะเจอร้านที่เราไม่คุ้น นี่ไก่ย่างชอกระเฉมวันไก่ย่างชอกระเฉมเขาชะงุ้ม อันนี้หม่าล่า เฮ้ยนี่น่ากินนะอ้วนโตเกียวดูดิ อะไรอะโตเกียวมันอย่างนั้นเหรอ อ้วนโตเกียวทำไมเป็นหยักๆอย่างนั้นนะ อ๋อ ตรงเข้ามาตรงนี้เป็นเวิร์กอะเดินเอาไปก่อนให้หมดก่อน เมื่อกี้ที่เห็นตรงนั้นเป็นบ้านบอล บ้านลม แต่ตรงนี้อันนี้เหมือนบ้านเรา แล้วก็มีม้าหมุนมีชิงช้าสวรรค์ค่ะมีแทมโพลีนมีนั่งกินขนมจีนอันนี้เคยเห็นนี่เหมือนบ้านเรา แต่ที่แปลกเมื่อกี้โตเกียวที่มันยึกยือยึกยือเนาะเมื่อกี้โตเกียวบิดๆไม่เคยเจอ แล้วก็เค้กออนไลน์ไม่เคยเห็นโอ้ยแต่นี่คุณต้นไม้ที่สวยเลยอะ ใครสนใจต้นไม้มาได้นะมีเยอะแยะเลย ต้นสักทองมั่งพลูเหลืองมั่งต้นชะอมก็มีสาเกก็มีอะโวคาโดก็มีอ่ะ เพราะทำว่างานเดียวคุณได้ต้นไม้กลับบ้านไปด้วย มันเป็นอะไรอาคารตลาดสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด เขาปีเป็นที่เวิ้งๆใช่ เขาก็เลยมา จัดงานได้ ไอ้ตรงนั้นมันเหมือนเป็นอะไรหมุนๆตรงนั้นอะ เออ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  ใช่ อันนี้คือกันกับเราไป จริงๆอ่ะน่าจะมีร้านหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้มีนะเขาอิงถนนเป็นหลัก เท่าที่ดูร้านค้า จะอยู่ตรงถนนแล้วก็เดินข้ามระวังเอาหน่อย แต่นี้ก็มีขนมจีน เมื่อเช้าเมื่อเที่ยงก็กินขนมจีนมารอบหนึ่งแล้วแต่โตเกียวที่ม้วนๆเมื่อกี้แปลกไม่เคยเจอว่าแต่ดูโตเกียวนี้ดีกว่ามันแปลกดี อ้าวตรงนั้นข้ามไปเป็นซอยมีงานอีกว่าในซอยอ่ะ ปิด แต่เราจะไม่ข้ามถนนแล้วเนาะเราไม่ข้ามถนนแล้ว
ใช่ซื้ออย่างนี้
ซื้อเลย เอาชุดเล็กค่ะ โตเกียวเนยนมเจ้าดังเมืองกาญเจ้าเดียวเมืองเพชรบุรีสาขา3นี่ ไปมาที่ที่ไม่เคยเห็นโตเกียวอยู่ยึกยือยึกยือแบบนี้เราก็ต้องมาอุดหนุนเขาหน่อยเนาะ แปลกดีอ่ะ ก็ทำ body ไม่เหมือนปกติโอเคค่ะ เราก็ถือเอาไปชิมขอบคุณค่ะไป แปลกดีดูโตเกียวดิ ยึกยือยึกยือ แถวบ้านเราไม่เป็นแบบนี้นะเกลียวเกลียว feel เหมือนจะเป็นแบบขนมเบื้องก็ไม่ใช่เป็นเนยกรอบก็ไม่เชิงเนยกรอบแถวบ้านเราอ่ะจะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เขาไม่ใช่เฮ้ยฉ่ำเฮ้ยฉ่ำลุยเพชรบุรี บางตาลก็มี เอาละอย่างที่เป็นพูดแหละว่างานแฟร์โดยทั่วไปอ่ะเขาก็จะเหมือนกัน แต่ที่ความต่างกันคือผู้คนในชุมชนที่มาเดิน การจับจ่ายใช้สอยไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยโดนัทก็เห็นมีเยอะแยะ ยำนี่มีมันอย่างนี้ด้วยนี่ มันอย่างนี้ที่เพชรบุรีก็มี บ้านราชเดี๋ยวเดินอิงทางซ้ายก่อนดูคนดิโอ้โห คนเยอะปะล่ะ เนาะ ถ้ามาอุ้ยไอ้ปลาแห้งๆเสียบไม้อุ้ยเดี๋ยวเราก่อนเดินก่อน ร้านกอไผ่แล้วก็ที่แปลกไปก็คือชื่อร้าน จะไม่คุ้นกับแถวที่เราเห็นแถวบ้านเราอะ นนทบุรีอยุธยาปทุมธานีอะไรพวกนี้เนาะชื่อร้านจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถึงเขาจะมีแบบ ขายของเหมือนกันแต่ชื่อร้านไม่เหมือนกัน
นำเสนอคอหมูอบโอ่ง
ต้มยำ เขามีขนมแบบว่ามาทำยำกรอบๆเปรี้ยวๆ ตรงนี้เป็นทางที่เดินตรงไปเวทีนะคะ รู้จักไปงานก็น่าจะมีการแสดงต่างๆ ถ้าคนละแวกบ้านลาดเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ ได้มาเดินงานแฟร์มาอะไรบ้างอ่ะได้เปลี่ยนบรรยากาศ มีตลาดให้เขาได้เดิน อ๋อนี่เขาจะผสมกันค่ะมีของกินสินค้าแฟชั่นผสม เข้าไปเลยน้องจ๋า นะคะเวที เห็นสาวน้อยหอยสังอาจจะเดินดูตรงนั้นนิดนึง เวที แล้วก็เฟรนช์ฟรายชีสนี่เขาดูอะไรกันอ่ะโอ้เยอะคนเยอะมากเลยดูอะไร อ๋อนี่แสดงว่าตอนคืนเนี่ยเขาก็จะมีการละเล่นตรงนั้น อ๋อเป็นเสื้อผ้าดูดิโอ้คนให้ความสนใจเยอะมากเลยอ่ะเป็นเสื้อยืดวินเทจใช่ ของอเมริกาโอ้โห ใครจะรู้ว่าตลาดจะมี ตอนนี้มาเลยมาจอดรถก็ได้นะแต่บินไปจอดที่ปั๊มเมื่อกี้ <laughs> ถ้าคนพื้นที่เขาน่าจะรู้ว่าจอดตรงไหน ดิฉันไม่ใช่คนพื้นที่ดิฉันผ่านมา แล้วเราก็มาเก็บเพชรบุรีเนาะเราไม่เคยมาเก็บงานแฟร์เพชรบุรีเลย เก็บที่อื่นมาหมดเลยแต่เพชรบุรียังไม่ได้เก็บ ก็อยู่ละแวกนี้แหละเราจะไปไหนอะมันเป็นระหว่างทางก็พามาแวะมาดูเปรียบเทียบเคียงกันนะคะว่างานแฟร์แต่ละจังหวัด เหมือนหรือต่างกันตรงไหน
ข้าวหมูน้ำจิ้มแจ่ว
โอ้น่ากินเนาะดูสิ
ผักสดหยิบได้แม่ค้า
โอ้น่ากินเนาะดูดิ
ยังมีบ้านนอกก็ยังมีห่อหมกย่าง
น่ากินใช่
มีด้วยกันทั้งหมด 4หน้ามีหน้ากุ้งหน้าปูหน้าปลาหน้าไข่แมงดาจะรับเป็นห่อไปทานที่บ้านตามสะดวกได้เลยหรือลูกค้าจะรับเป็น
คอหมูย่างน่ากินมาก นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ไข่ปลาหมึก
ไข่เยอะเลย
น้ำพริกนี่ก็น่ากินเชียว ปลาส้ม เรามาต่างถิ่นแล้วต้องเดินทางบางทีกินแปลกๆบางทีเราจะอาจจะยังพึ่ง เด็กน้อยจ้าเด็กน้อยหอยสัง เฮ้ยเขาทำน่ารักอ่ะแฮมเบอร์เกอร์เขาก็มีขาย25 บาท เฮ้ยอันนี้คุณเคยเห็นปะ นี่ไงหมึกย่าง อันนี้น่าลองกินอ่ะ หมึกอะไรเป็นไม้ๆอ่ะ อยากลองซื้อแต่ไม่รู้จัก นี่เป็นเคบับ แล้วก็ยำ ว่าเราอะยำอ่ะ คันจมูก มีความคันจมูกสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้เจออะไรเค้กออนไลน์โดนัท เอามางานแฟร์มินิมอลเดินง่าย ดูคาติมมาตรงนี้เลยอะดูคาติมมาลืมสังเกตอุ้ย เฮ้ยดูคาติม ว่าดีดูคาติมจะเจอแถวนนท์เนาะแถวงานแฟร์แถวบ้านเรา วันนี้ไม่มานี่ค่ะเดินเลี้ยวมาถนนก็คือจะเห็นเป็นอย่างเงี้ยที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะที่ซื้อโตเกียวอยู่ตรงนู้น มาเสร็จแล้วงานจบแล้วว่าจะกินนี่ปะ มี ครบแล้ว แล้วก็มีข้าวหลามอ่ะเป็นว่าวันนี้ผ่านมาด้วยความมีความผ่าน เพชรบุรีเจอใบงานบ้านลาดก็เลยแวะมาฝากทุกคน เป็นงานวัดต่างถิ่นงานแฟร์ต่างถิ่นว่าเดินทางนี้เปล่าเขาจะเอาอะไร ดูตรงนู้นไหม ไม่ต้องหรอกมั้งไปเพราะแหละ อ่ะงั้นวันนี้เป็นกลับก่อนนะคะ ถือว่ามาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไหนๆก็ผ่านแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ EP ถัดไปนะ วันนี้บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ